สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีเช้าวันจันทร์นะคะ วันนี้พบกับคุณครูเจี๊ยบนะคะ สัปดาห์นี้เราจะมาเรียนรู้ในหน่วยผักสดสะอาด กิจกรรมแรกของเราในวันนี้ก็คือกิจกรรม เช้าวันใหม่สดใสแข็งแรง เด็กๆเห็นอะไรอยู่ข้างๆคุณครูคะ แปลงผักนั่นเอง แล้วที่บ้านของเด็กๆมีแปลงผักไหมคะ ให้เด็กๆนะคะจำลองสถานการณ์บ้านของตัวเองให้เป็นแปลงผัก กิจกรรมเช้าวันใหม่ของเราในวันนี้ คุณครูจะให้เด็กๆเคลื่อนไหวร่างกายตามจังหวะนะคะ โดยจะมีจังหวะช้า ปานกลาง เร็ว ถ้าคุณครูเคาะเครื่องเคาะจังหวะช้าๆ ก็ให้เด็กๆก้าวเท้าช้าๆไปตามจังหวะนะคะ และถ้าคุณครูเคาะเร็ว ก็ให้เด็กๆก้าวเท้าเร็วๆไปตามจังหวะ และถ้าสัญญาณหยุด ให้เด็กๆหยุดในท่านั้นทันทีนะคะ เมื่อหยุดแล้วให้เด็กๆกระโดดข้ามแปลงผักของตัวเอง พร้อมกับนับจำนวน 1 ถึง 10 นะคะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ เข้าใจกติกากันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเข้าใจกติกาแล้ว เด็กๆฟังเสียงที่คุณครูเคาะนะคะ ตั้งใจฟังดีๆนะคะ เด็กๆกระโดดข้ามแปลงผักของตัวเอง และนับจำนวน 1 ถึง 10 ด้วยค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 เป็นไงคะ ทำได้ใช่ไหมเอ่ย ทำได้ เก่งมากค่ะ เด็กๆอย่าลืมทำซ้ำอีกรอบหนึ่งด้วยนะคะ และเมื่อทำเสร็จให้เด็กๆผ่อนคลายกล้ามเนื้อด้วยการชูมือขึ้นทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็สูดลมหายใจเข้าไปลึกๆ พร้อมกับนับจำนวน 1 ถึง 10 และก็ค่อยๆปล่อยลมหายใจออกมา และก็นับจำนวน 1 ถึง 10 ด้วยนะคะ เด็กๆทำได้ไหมคะ ถ้าทำได้ ขอปรบมือดังๆให้เลยค่ะ กิจกรรมกลุ่มใหญ่ของเราวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับชื่อและลักษณะของผัก ก่อนอื่นคุณครูมีนิทานเรื่องผักแสนดีมาเล่าให้เด็กๆฟัง เด็กๆฟังแล้ว เดี๋ยวคุณครูมีคำถามที่จะถามเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมที่จะฟังกันหรือยังคะ พร้อมแล้วไปฟังนิทานกันเลยค่ะ
นิทานเรื่อง ผักแสนดี ผักสดมากมาย หลากหลายวิตามิน ปลูกทั่วทุกถิ่น อร่อยลิ้นกินเพลิน ผักบุ้งยอดเรียว ใบเขียวน่ากิน ทั้งมีวิตามิน บำรุงสายตา ผักชีสีเขียว ต้นเรียวใบหยัก ใครก็รู้จัก เป็นผักกลิ่นหอม ต้นหอมใบยาว หัวขาวสดใส ลองลิ้มติดใจ ไม่เชื่อลองชิม ตำลึงชูยอด หนวดกอดพันหลัก ใบอ่อนอร่อยนัก เป็นผักมีประโยชน์ ฟักทองผลใหญ่ เนื้อในสีเหลือง คุณค่าครบเครื่อง ทั้งเรื่องหวานคาว ผักกวางตุ้งนี้ อร่อยดีกินง่าย ปรุงได้หลากหลาย ไม่มีเบื่อเลย หัวอยู่ในดิน กลิ่นหอมเนื้อขาว รูปทรงอวบยาว เจ้าหัวผักกาด คะน้าต้นใหญ่ ก้านใบเขียวสวย มีวิตามินด้วย ช่วยให้แข็งแรง ผลยาวเป็นฝัก น่ากินบ้างไหม กรุบกรอบถูกใจ นี่ไงถั่วฝักยาว สีส้มสดใส หัวอยู่ในดิน เป็นผักน่ากิน แครอทนั่นเอง
เป็นไงกันบ้างล่ะคะเด็กๆ ฟังนิทานไปแล้ว เด็กๆรู้จักผักต่างๆมากมายเลยใช่ไหมคะ และคุณครูก็มีคำถามที่จะถามเด็กๆว่า เด็กๆเคยทานผักไหมเอ่ย คุณครูว่าเด็กๆจะต้องเคยทานผักแน่ๆเลย เพราะว่าผักน่ะมีประโยชน์ต่อร่างกาย และเด็กๆทุกคนก็ต้องชอบรับประทานผักใช่ไหมคะ เดี๋ยววันนี้คุณครูนะคะ จะมีผักมาให้เด็กๆทายว่ามันคือผักชนิดไหน เด็กๆดูนะคะ ผักอะไรคะเด็กๆ ผักบุ้งใช่ไหมคะ ผักบุ้งจะมีลักษณะใบยาวเรียว และมีสีเขียวนะคะ อะไรเอ่ย ผักชี ผักชีจะมีต้นยาวเรียว ใบหยิก แล้วก็มีกลิ่นหอมด้วยนะคะ นี่ล่ะคะอะไรเอ่ย ฟักทอง ถูกต้องค่ะ ฟักทองจะมีผลใหญ่ แล้วก็เนื้อข้างในเป็นสีเหลือง ต่อไปค่ะ ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวจะมีลักษณะเป็นฝักยาวนะคะ และต่อไป อะไรเอ่ย แครอทใช่ไหมคะ แครอทจะมีลักษณะเป็นหัว ถูกต้องค่ะ ต่อไปอะไรคะ คะน้านั่นเอง คะน้าจะมีลักษณะท่อนกลมอวบใหญ่ ใบสีเขียวหนาด้วยนะคะ และสุดท้ายอะไรเอ่ย กะหล่ำปีนั่นเอง กะหล่ำปีจะมีลักษณะโค้ง แล้วก็ม้วนเข้าหากันเป็นวงกลม เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆสามารถตอบคุณครูได้ด้วยว่าผักน่ะแต่ละชนิดคือผักชนิดไหน ดังนั้นนะคะ เด็กๆอย่าลืมรับประทานผักด้วยนะคะ เพื่อที่จะทำให้ร่างกายของเรานั้นเป็นยังไงเอ่ย แข็งแรงนั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับคำศัพท์ภาษาอังกฤษวันนี้คือคำว่า vegetable เด็กๆลองออกเสียงพร้อมกับคุณครูสิคะ vegetable มีตัวอะไรบ้าง เด็กๆลองพูดสิคะ V E G E T A B L E vegetable vegetable คืออะไรก็คือผักนั่นเองค่ะ กิจกรรมสร้างสรรค์ของเราวันนี้ คุณครูจะให้เด็กๆวาดภาพผักที่ตัวเองรู้จักมาคนละ1ชนิดนะคะ ซึ่งจะมีอุปกรณ์ดังนี้คือ 1. ใบงาน 2. สี 3. ดินสอ 4. ยางลบนะคะ เมื่อวาดเสร็จแล้วให้เด็กๆระบายสีให้สวยงาม และที่สำคัญอย่าลืมตั้งชื่อผลงานของตัวเองด้วยนะคะเด็กๆ พร้อมแล้วลงมือทำเลยค่ะ
สำหรับวันนี้คุณครูก็ขอตัวลาเด็กๆไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ